เวียงหนองหล่ม ตำนานพญานาคถล่มเมือง ชาวบ้านจับปลาไหลเผือกมากินกันทั้งหมู่บ้าน เหลือเพียงแต่บ้านแม่หม้ายที่ไม่ได้กิน เมืองทั้งเมืองจึงเหลือแต่เกาะแม่หม้าย ว้าว เหมือนนั่งเรือเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มะปราง momochan นะคะ วันนี้ปรางพาทุกคนมาที่เกาะแม่หม้ายค่ะ ซึ่งวันนี้ที่เรามาเกาะแม่หม้ายนะคะ จะมาลองนอนบนใบบัวนะคะ ทุกคน เราสามารถลงไปในใบบัวนะคะ แล้วก็ลอยไปในน้ำได้เลยนะคะ ทุกคน ประวัติของเกาะแม่หม้ายนะ ในอดีตนะคะ เจ้าเมืองแล้วก็พญานาคนะคะ เขาร่วมกันสร้างเมือง อยู่มาวันหนึ่งนะคะ มีลูกของพญานาคนะคะ แปลงกายมาเป็นปลาไหลเผือกนะคะ ทุกคน ชาวบ้านนะคะ จับปลาไหลเผือกได้แล้วก็นำมาทำอาหารกินกันทั้งหมู่บ้าน แต่ว่าบ้านแม่หม้ายนะคะ เขาไม่ได้กินนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพญานาคก็ถล่มเมืองทั้งหมดเลยนะคะ จะเหลือแค่เกาะแม่หม้ายอย่างเดียวนะคะ ที่ไม่จม คือทั้งหมู่บ้านน่ะก็คือจมอยู่ใต้บาดาลหมดเลย ตอนนี้นะคะก็เลยกลายเป็นเวียงหนองหล่มนะคะ ทุกคน มีวัดนะคะ อยู่ที่เกาะแม่หม้ายเนี่ยชื่อว่าวัดป่าหมากหน่อนะคะ ทุกคน เป็นตามตำนานที่เล่าขานกันมานะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคน ข้างหลังของปังนะคะ ก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ เป็นเวียงหนองหล่มล้อมรอบเกาะนี้เลยนะคะ ตรงที่ปังถ่ายอยู่นะคะ ก็มีเจ้าม้านะคะ อยู่ข้างหลังด้วย ขอถ่ายหน่อยนะ เขานอนหลับอยู่ตรงเนี้ยทุกคน ที่เนี่ยชื่อว่าวัดป่าหมากหน่อนะคะ อยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ ทุกคนสามารถปักหมุดมาได้เลยนะคะ บัวอันเนี้ยชื่อว่าบัวกระด้งนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีทางเดินให้เดินแบบนี้ ทุกคนที่นี่เขาก็จะแบบปล่อยม้ากินหญ้าแบบนี้เลยนะคะ ที่ทุ่งหญ้าแบบว่ากว้างมาก ชอบม้ามากอ่ะ
ครับมาเลย
ว้าว โอเค เอ๊ะขึ้นมาแล้ว
อ่าอะไร
มันจะตกไหม จะนั่งนะคะ เหมือนนั่งเรือเลยค่ะ สวยมากทุกคน เขาเอามาปลูกเองนะคะทุกคนปลูกได้สามปีแล้วนะคะของจริงนะคะทุกคนข้างนอกมันจะเป็นหนามค่ะทุกคนตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นหนามไหมแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบใบบัวจริงๆสวยมากเยอะมากแล้วเราก็แบบมาอยู่บนใบบัวอย่างนี้นะคะปางแนะนำให้มาประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะคะเพราะว่าคนจะได้แบบน้อยๆนะคะจะได้มาแบบนั่งแบบนี้เลย คุณลุงเขาก็จะลากแบบนี้นะคะทุกคนโอเคคุณลุงชื่ออะไรคะ
ลุงพัดครับทำงานนี่ประมาณสองปีแล้วครับทำอยู่ที่บัวแล้วแต่แลเลงกระต่าย
มีคนตกไหมคะคุณลุง
ไม่มีครับอันนี้ไม่ตั้งมาอยู่นี่ไม่มีคนตก
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะปังก็ไปนั่งบนใบบัวมาแล้วนะวันนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่แบบว่าปังพามานั่งบนใบบัวนะคะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ